เรียนถามนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาบางครั้งจะสวดมนต์แบบยาวๆนะคะ จะฝึกสติโดยสวดยาวๆยังไงคะ
โดยฝึกสติโดยสวดยาวๆนะ เวลาเราสวดก็สวดไป จะสังเกตว่าเราไม่ได้อยู่กับบทสวดตลอดเวลา เวลาสวดมนต์เนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่กับบทสวดตลอดเวลา บางครั้งก็สวด บางครั้งก็ปากขยับไปอย่างนั้นแหละ ขยับบทสวดไปอย่างนั้นน่ะ นะ สวดได้ด้วย บางทีสวดยาวๆ สวดไปเรื่อยๆได้ บางทีใจไม่ได้อยู่กับบทสวดหรอกนะ เวลาใจไปคิดก็รู้ เวลามันสวดมนต์บางทีลงไปอยู่กับไปจ้องบทสวดอย่างเงี้ยก็รู้ นะ ลงไปจมอยู่กับการสวดมนต์ก็รู้ ไปคิดก็รู้ อย่างเงี้ยจะเดินสติไปได้ด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่สวดยาวๆมันจะเป็นสมถะ นะ สวดบทยาวๆ สวดพระสูตรยาวๆอย่างเงี้ย ใจมันก็จะจดจ่ออยู่กับการสวดนะ ถ้าสวดด้วยใจที่สบาย สวดด้วยใจที่มีความสงบความสบาย มันจะได้สมถะ เพราะมันการอยู่กับการสวดมนต์จ่ออยู่กับการสวดมนต์เนี่ย มันเป็นการทำสมถะอย่างหนึ่ง นะ แต่เราเสริมไปด้วยนิดนึง เราจะเห็นว่าเราไม่ได้สวดตลอดเวลา บางครั้งก็สวด บางครั้งก็ไปเรื่องอื่น ทางที่สวดอยู่แล้วไปเรื่องอื่นเนี่ย บางทีมันไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ปากก็สวดไป ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้มีสติรู้ไป อันหลงคิด นะ ใจจ่อยกับบทสวดจ่อลงไปมากๆ บางทีโลกข้างนอกหายลงไปเลย อย่างเงี้ย อันนี้เป็นสมถะ ถ้าเป็นสมถะก็รู้ไป นะ เป็นสมถะ มันบางทีมันไม่เพ่งหรอก สวดมนต์นะ สวดมนต์มันไม่อึดอัดหรอก เพราะสวดมนต์ถ้าเป็นสมถะชอบใจก็รู้ไป นะ ก็แต่ไม่แนะนำให้สวดตลอดเวลา นะ ไม่แนะนำให้สวดตลอดเวลา เพราะว่าสวดตลอดเวลาเดี๋ยว ใจมันก็จะ มันแค่จ่อยกับบทสวดอ่ะ มันจะเดินสติยาก เนาะ ให้แบ่งเวลามันจะเดินสติอ่ะ เดินจงกรมก็หายใจได้นะ หายใจไปด้วยได้ เดินจงกรมไปด้วย หายใจไปด้วย นะ ดูแล้วดูลมหายใจแต่ก็เดินไปด้วย รู้สึกใช้ลมหายใจเป็นแค่เครื่องระลึกของสติเฉยๆ นะ ไปทำต่อ